สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อคือเปิดนัดกันวันอาทิตย์และก็วันพฤหัสของสัปดาห์นะครับเนาะมาเมืองครับมื้อนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคานะครับต้องมาเมืองงวดนะครับ มาเมืองมาชมพร้อมๆกันแล้วกันครับ โอ้นะโอ้ ถ้ามึงว่านี่มีแต่ งามๆเกียรติประกวดเป็นตัวนี่ มายางอยู่ในนี่ <laughs> แอวอันนี้เดี๋ยวให้เพิ่นในมึงก่อนเนาะตัวนี้ แน่ แน่ <laughs> ว่าอันว่าสีส้นกันแล้ว อันนี้ราคาอะไรได้ป่ะครับอ่ะ14เนาะ ห้อง14ไปนะครับ140,000นี่ครับนี่เนาะเพิ่นห้องไว้ในราคาที่140,000 บาทนะครับโอ้นี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น งัวใหญ่งามดีครับแต่ตัวนี้ก็สิเป็นงัวหูกระทบเนาะงัวหูกระทบมากขนาดที่เฮ็ดเขามาแล้วเนี่ย เอามึงโอ้มันติตื่นแน่โอ้หัวโล้นธรรมชาตินี่ครับเอา ลูกสติงเล่ป่ะครับลูกสติงเล่เนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดมานำบ่ บ่ได้มีเนาะนี่ครับเอาเพิ่นว่าเป็นลูกของสติงเล่เพิ่นว่าเรื่องเนื้อหนังก็ถือว่ามาดีมาเต็มอยู่ครับพุ่นน่ะ หัวโล้นธรรมชาติเนาะได้จักเดือนก็ครับ18เพิ่นว่าได้ประมาณ18 เดือนนี่ครับเอาสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เนาะถือว่าสีมาดีครับเก็บเม็ดสีได้ก็ค่อนข้างจะดีตัวนี้ก็สีโดดเด่นอยู่เรื่องลำโตเนาะลำโตเพิ่นก็ถือว่า งัวที่ลำโตยาวครับลำโตยาวดีแล้วก็แข้งขาถือว่ามาใหญ่ๆครับ <coughs> แข้งขาใหญ่มาดีมาเต็มเนาะแล้วก็มึง นะครับมึงกกหางเนาะกกหางบันท้ายเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ๆเลยล่ะนี่สำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบเอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เนาะตัวนี้เป็นงัวสาวอยู่ อายุ10 16 17 เดือนนี่ที่ฮะ ถือว่างามเนาะครับเนาะเปิดไป140,000 บาทเนาะเป็นลูกของสติงเล่ที่ครับ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ยพ่อบ่เนี่ย
083 ครับ
083
058
058
9684 ครับ
9684 083
058
058
9684
9684ของพ่อยังเนาะครับ
ซื้อนะครับ
ของพ่อณะเนาะงัวอยู่ไสครับพ่อ
อยู่หอยแองครับ
งัวอยู่ห้วยแองเนาะครับเอาพ่อขอบคุณครับครับเอา140,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นเปิดหรือว่าเพิ่นห้องไว้นะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวงามๆครับงัวงามเนาะเป็นงัวสาวลองมามึงได้โอ้เนื้อหนังแข้งขาก็ถือว่ามาดีมาเต็มครับตัวนี้ ยังงามๆเลย140,000ตัวนี้เนาะโอ้ พี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมามึงได้เนาะตัวนี้ บัดนี้มามึงกับ คุณพ่อเพิ่นบัดนี้
เนี่ย
โอ้
90,000ยัง
หลานมึงมาคนไหนแสนหนึ่ง
<laughs>
แม่เดียวดีครับ
เอาเดี๋ยวอันนี้เพิ่นไปแล้วเนาะเอา <laughs> ไปจูงไปก่อนอันนี้เป็น
ปู เอาเงินมาให้ลูกขึ้นมาห่วย ปู ปู สัมผัสก็ดิ
ไอ้สอบถามเนี่ยอันนี้เป็นแม่กับลูกบ่หรือว่าจังไหนเนี่ยหรือแม่สาว
นี่แม่สาวเด้
อ๋อเป็นแม่สาวบ่ครับอัน
แม่สาวแม่สาว
หรือว่าตัวนั้นมันมาจากฝั่งน้ำพุ่นบ่
ก็ตอนมาซื้อ
<laughs> ตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะอันนี้ราคาหลายปานใดครับบัดนี้
63,000
ราคาอยู่ที่63,000 63,000 บาทเนาะอันนี้ได้จักเดือนแล้วเนี่ย
หัวสาวหัวสาว
งัวสาวได้ งัวสาวเนาะได้ฮอด2 ปีไป ยังเนาะอาจจะ10 กว่าเดือนนี่นะครับเนาะ10 กว่าเดือนเนาะตัวนี้ก็ลองมือตัวนี้ก็มี เครื่องดำนะครับเนาะนี่ก็มีเครื่องโบดน้ำอันนี้ปลายหูสีดำๆปลายหูสีดำแล้วก็แข้งขาเพิ่นมีสีดำหมดทั้งสี่ข้างเนาะอยู่ตรงข้อขาเพิ่นแล้วก็จิ้มเพิ่นก็สีดำเนาะตัวนี้เพิ่นว่าราคาสามารถต่อรองได้เพิ่นว่านี่ก็มึงตัวนี้ก็สิเป็น งัวหูกระทบมาที่หนึ่งนะครับเนาะว่าเนาะแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่จักบาทก่อนตัวเนี้ยที่เปิดไว้เนี่ย
63,000
63,000สามารถต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
สามารถต่อรองได้เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นงัวสาวอยู่บัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ว่าบัดนี้
080 766 2386
080 080 766
2386
2386นี่ครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมาเมืองไหนนะครับมาเปิดไปราคา 63,000 บาทนะ
63ต่อได้คุยได้
63,000สามารถต่อได้คุยได้กันนะว่ารอขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
นั่นนี่เอามาจากตัวเนี่ย
อามานั่นนี่เลี้ยงแม่นั่นล่ะ
ก็กับแมนเหลืองอีกบ่
เขาแดงครับลูก เท้าลูกแดงไหม
อ๋อทัดไปอีกเนาะ
แมนแมนแมน
เดี๋ยวผมขออยาก
อยู่กับยาย
เอามาถามมึงกับยายก็ได้เนาะครับผมขอขอบคุณครับนะวันนี้ คุณยายมาสอบถามมึงน้ำแน่สวัสดีครับ
ค่ะ
อันแม่นี่หลายปานไหนครับวันนี้แม่เนี่ย
แม่นี่63จ้า
แม่นี่อยู่ที่63,000ราคา63,000เนาะอันนี้เป็นสาวอยู่บ่เนี่ย
สาวอยู่จ้า
เป็นสาวอยู่เนาะได้ประมาณจักเดือนจักปีแล้วเนี่ย ฮอด2 ปีบ่
ปีกว่านี่ล่ะบ้านพ่อสอง
เห็นบ่ประมาณปีกว่าๆเนี่ยเนาะนี่ครับประมาณปีกว่าๆเนี่ยราคา63,000นี่ครับ63,000 บาทเนาะก็เป็นงัวสาวสีออกเหลืองๆนวลๆในจักหน่อยเนาะแล้วก็ถือว่าเรื่องหนังเพิ่นก็ถือว่ามาดีเนาะนี่ครับหนังหนาๆดี นี่ครับหนังหนาแล้วก็มึง กกหางโคนหางเพิ่นเนาะพุ่นน่ะกกหางโคนหางเพิ่นถือว่ามาใหญ่ดีครับหางลามยาวเนาะหางเกินขอเข้าเพิ่นมาอยู่บัดนี้ราคาอยู่ที่63,000 บาทบัดนี้ตัวแม่กับลูกเด้บัดนี้
อันแม่กับลูกก็63คือกันจ้า
แม่กับลูกกับ63เหมือนกันอันนี้ได้ลูกตัวผู้ตัวแม่เนี่ย ลูกตัวแม่เนาะ นี่ครับตัวนี้ได้ลูกตัวแม่ราคา63,000 63,000 บาทแม่เป็นสีขาวเนาะเป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆนี่แหละเนาะนี่ครับ งัวไทยโบดติตัวนี้มีจังนมนี่3แต่
นี่ห นี่อันสี่รุ่นนี้ต้องข้างนั้นนั่นน่ะมีสี่อยู่
หา สีอยู่ติอ๋อ มีสีอยู่เนาะเดี๋ยวฟังทางนี้มันอาจโอ้ฟังทางหมุนมันอาจสิน้อยแน่นิดนึง
จ้า
นี่ ปกตินะครับเนาะตัวนี้53,000เอ้ย
63,000จ้ะ
63,000
จ้า
63,000 บาทได้ลูกน้ำลูกเพิ่นเฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ครับลูกเพิ่นสีแดงเนาะตัวนี้ก็คือทับแดงได้สีแดงตัวนี้
จ้า
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ4 เดือนนี่แหละ
ลูกได้ประมาณ4 เดือนเอาเพิ่นว่าลูกประมาณ4 เดือนเนาะเป็นงัวได้ลูกตัวแม่นำนี่ครับหมู่นี้ละเลี้ยงง่ายกินง่ายดี <coughs> งัวขนาดกลางๆเนาะ
ปล่อยไว้ได้ก็อิ่ม
นี่ครับราคา63,000 บาทเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็โทรมาสอบถามเบอร์เมื่อกี้เนาะที่ตาเพิ่นได้ให้ไว้นะครับเนาะ
จ้า
แม่ขอบคุณครับนี่ครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมาเมืองได้บัดนี้ ขออนุญาตมึงฟังทางนี้นำแน่อันนี้เอามาจากตัวครับเนี่ยสวัสดีครับ เอามา3เนาะ นี่ตัวจังไดแน่ครับเนี่ย
แม่ลูกจ้ะ
เอาตัวนี้แม่กับลูกตัวนี้แม่กับลูกเนาะ แม่กับลูกนี่ราคาหลายปานใดครับผม
ถ้าเปิดไว้21แล้วจ้ะ
21คือ200,000บ่210,000เนาะ210,000 บาทนี่ครับ210,000 บาทเนาะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นงัวหูนะครับเนาะก็งัวหูนี่เพิ่นโดดเด่นเรื่องโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างที่สูงใหญ่เนาะสูงใหญ่แล้วก็ยาวครับตัวนี้ก็มึง สูงก็ที่ค่อนข้างจะมีความสูงที่หลายนะครับเนาะสีก็สิเป็นทางสีแดง สีแดงแต่ว่ามีสีด่างๆเนี่ยจักหน่อยเนาะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกเพิ่นนำบ่ครับเนี่ย ลูกเพิ่นเนาะอันนี้ลูกของพ่อใดเนาะพ่อจักบ่
SK520
SK520 อันนี้ลูกได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ได้7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกบ่มีใบมีหลอดจ้ะมีแต่ของแม่ทับใหม่
อ๋อของแม่ทับใหม่เนาะอันนี้ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองจ้ะ
ลูกตัวที่2ตัวทับใหม่อยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่3เนาะใส่พ่อได้ไว้บ่เนี่ย
ได้พอเป็นเท่นไว้
ใส่พ่อเบนเทนไว้เบนเทน RR 201เนาะใส่ไว้ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
เพิ่งผสมวันที่16 กันยาที่
เพิ่งผสมวันที่16 กันยาเนาะแสดงว่ายังบ่กันยาก็ยังบ่ได้ผ่านรอบเนาะนี่ครับเพิ่งผสมไว้วันที่16 กันยาที่ผ่านมาเนาะเปิดไว้ในราคาอยู่ที่210,000เนาะ210,000 บาทครับตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่ๆสูงๆเนาะนี่ครับแม่เพิ่นตัวใหญ่ตัวสูงอยู่แล้วก็มึงการให้ลูกของเพิ่นเนาะให้ลูกเพิ่นมาถือว่าให้ลูกมาก็ค่อนข้างจะเนี่ยงามดีครับตัวนี้หนังคือว่ามาหนาดีครับหนาดีเต็มดีเนาะเพิ่นก็ได้ความสูงจากทางแม่ได้ความสูงได้โครงสร้างจากทางแม่แล้วก็ได้เนื้อหนังจากทางพ่อเพิ่นนำแน่เนาะครับเนาะก็ลองมามึงได้ตัวนี้ก็สิเป็นงัวหูกระทบเนาะหูเพิ่นนี่เสมอปากเพียงปากแน่นี่ล่ะตอนนี้ก็ได้เป็นงัวแม่สาวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปเนาะตัวนี้ แม่กับลูกตัวนี้210,000เนาะ210,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้ครับสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ สามารถต่อรองได้อันนี้ ก็มาจากตัวครับวันนี้มีอีกบ่
ขายไปแล้วจ้ะ
เอาขายไปแล้วเนาะแสดงว่าเหลือแต่โคมนี่เนาะครับเอาบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
จ้า
ครับผม
093
093
320
320
7036
7036งัวอยู่ไสครับผม
อยู่บ้านโนนราศีอยู่อำเภอบรบือจ้ะ
งัวอยู่บ้านโนนราศีอำเภอบรบือเนาะครับเนาะนี่ครับมาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้ราคาห้องไว้คือ 210,000 เนาะ
จ้า
210,000 บาทครับนี่ครับขอบคุณครับผมนี่ครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึงเพิ่นให้ลูกมากก็ถือว่า มากก็ค่อนข้างจะงามครับสีแดงดีแดงเด่นเลยล่ะมึงแล้วก็โอ้ หนังหนาๆนะครับเนาะตัวนี้ โอ้ นี่ งามงามงามครับ 210,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะสวัสดีครับผมเอามาจากตัวครับผมนัดเนี่ย
ตัวเดียวนะครับแม่ลูกนี่ครับ
เอามาคมนี่เนาะแม่กับลูกแม่ลูกนี่ราคาหลายปานใดครับผมอ่ะเนี่ย
95,000ครับ
95,000 บาทอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
แม่ได้ลูกตัวเดียวครับ
แม่ได้ลูกตัวเดียวเนาะ
น้อยได้เดือนกว่าครับ
อ๋อแสดงว่านี่เป็นลูกตัวแรกเพิ่นบ่ อันนี้เป็นลูกตัวแรกเพิ่นเนาะลูกได้เดือนกว่าติเดี๋ยวเขาอยากมึงฟังนี่นะ ลูกได้เดือนกว่าลูกตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะนี่ครับว่าลูกตัวแม่อายุได้เดือนกว่าๆเนี่ยจักหน่อย
อันนี้หัวหลุนธรรมชาติครับบริจี
อันนี้หัวเพิ่นนี่เนาะยังว่าได้ขึ้นนะครับเนาะอายุเดือนกว่าๆเนี่ยนี่ครับราคาอยู่ที่ 95,000 บาทเนาะนี่ครับ 95,000 บาทแม่เพิ่นก็สิเป็นงัวสีแดงเนาะแล้วก็มีปลายหูสีดำแล้วก็ แข้งขาเนาะก็สีดำหมดทั้งสีเนาะจิ้มข้างใต้เพิ่นก็เป็นสีดำอยู่บ่ นี่ครับเป็นสีดำนะครับเนาะนี่ก็ถือว่า พี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองเอามึงได้ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทเนาะบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับบัดนี้
061
061
158
158
5219
5219
บอลครับ
ครับผมเอางัวอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านโคกลีหัวน้านี่ครับ
อยู่บ้านหัวหน้าเนาะ นี่ครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมาเมืองได้ครับตัวนี้แม่ตัวสีแดงก็ให้ลูกมาตัวสีแดงเรียกว่าแข้งขาเรื่องเนื้อหนังก็ถือว่ามาดีนะครับเนาะตัวนี้ก็ 95,000 บาทลองมาเมืองได้ตัวนี้ก็ถือเป็น ราคาสามารถต่อรองได้เนาะราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอาตัวนี้ก็โครงสร้างดีนะครับเนาะตัวใหญ่ๆก็ว่าเป็นงัวไทยเฮาขนาดนี้แหละครับใหญ่ดีนะครับเนาะตัวนี้ลองมาเมืองกกหางเมืองบันท้ายเพิ่นนำเอา หางลามนี่ครับหางลามหางยาวยาวลากพื้นเลยตัวนี้ นี่ครับเอายาวลากพื้นเลยเพิ่นว่าราคาสามารถต่อรองได้เนาะที่ห้องไว้คือ 95,000 ได้แม่กับลูกขอบคุณครับผม แล้วบัดนี้มาเมืองฟังทางไหนแน่บัดนี้ฟังทางนี้เพิ่นก็ซื้อขายกันค่อนข้างจะหลายแล้วล่ะ บัดนี้ เหลือแต่งัวแม่นี่เนาะอันนี้ของพ่อหนวดเนาะบัดนี้บัดนี้ราคาหลายปานใดครับบัดนี้
แถวว่าท่านเลย ฮะ ตั้งไว้
ครับ
85ละ
ตั้งไว้อยู่ที่ 85
แต่ขายหมู่นั้นหลายเลยโลห้องรถตะกี้ห้อง95
บัดนี้ตัวนี้เหลืออยู่ 85เนาะ
ขายสองตัวนั้นแล้ว มันเลยหน่อยลงก็เลยขายถือลงครับ
<laughs> อันว่าบ่ได้ถือโลกเนาะราคาอยู่ที่ 85,000 บาทอันนี้เป็นงัวสาวอยู่บ่พ่อเนี่ย
โอนดีเขาข้อดียกโอโวปันงูเห่า
เพิ่นว่าโคนดีเขาข้อดีเพิ่นว่า
เขาขาดได้ทับละท้องว่าง
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่
เป็นแม่บอกนี่ออกลูกมาเลยขาย150,000ได้คน
แน่
เอาอนาคตนี่ล่ะบอก
นี่นะครับเนาะ แม่นบ่ครับ
ให้เป็นข้อคิด
ว่าไปเป็นข้อคิดเนาะว่าสามารถเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนาะครับเนาะ
เป็นแม่บอกแม่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทยังเป็นงัวสาวอยู่
ผ่านเลยมันได้ขายคู่นั่นดีแล้ว
อ๋อครับผมเพิ่นว่าได้ขายไปแล้ว 2ตัว
พ่อยกพ่อกับเจ้ามาขายหมดละมั้ง
ครับเอา
เหลือแม่นี่แม่เดียวบัด
เหลือแม่นี่แม่เดียวเนาะ
ให้เป็นของขวัญออกพรรษาพี่น้องชาวเน็ต
<laughs> ให้เป็นของขวัญ
เฝ้าโทรมาหาลุงหนวดเนี่ยหยอกเล่นลุงหนวดก็ดีใจหรอก
แน่ครับเอาเพิ่นว่าอยากจะได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอก
<laughs> มันหยอกก็ดีใจ
อยากได้เลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวอยู่ราคาบนทองไว้คือ 85,000 บาทนี่ครับ
แม่น นมก็งาม
85,000นมก็งามมึงบันท้ายเนาะมึงบันท้ายมึงกกหางมานำ
เชียง แข้งขาเหยียดแข้งขาใหญ่
แม่นบ่ครับ
ดีนี่ล่ะเบิ่ง
เอาว่ามึงกันน่ะ
ไทยนมให้เพิ่นเบิ่งในเต้านมงามคักนี่ว่าสาวนี่
เพิ่นว่าเต้านมก็งามเอาแข้งขาก็ใหญ่เพิ่นว่าราคาอยู่ที่
ฮะ หยังบ่เพิ่นว่าให้หยังบ่
85,000 ติพ่อ ราคาเท่าไหร่ก็
85,000ไงพอตั้งไว้
85,000เนาะ นี่คือราคาตั้งไว้
ตะกี้พ่อห้อง95,000ดิ
ครับผมเอาวันนี้มีเบอร์โทรบ่วันนี้พ่อ
มี
เบอร์ว่าจังได๋นะครับ
เบอร์ 093
093
723
7 723
2583ครับลุงหนวดโทรมาหยอกกันซิก็ดีใจดอก
2583ของลุงหนวดเนาะ
หยอกคนผู้ให้เพราะได้บุญนะมูเจ้า
<laughs> ครับผม แน่พ่อหนวดสวัสดีครับขอบคุณครับผมราคาของไว้คือ
ครับสวัสดีครับ
85,000 บาทเนาะยังเป็นงัวสาวอยู่
ปวดเขาข้อจับคมข้อลงกับบ่ลงเลยล่ะกันเขาข้อดี
นี่ครับ น่าเห็นว่ามันเข้าข้อดีโฟนดีเพิ่นนะเอาลองเอามึงได้ครับ
ก้มแต่ยามกินยาพะนะพ่อแม่ว่า
<laughs>
ลุงว่านี่เพิ่นว่า
ครับผม เอาวันนี้ตัวใหญ่ๆสูงๆนี่ของผู้ใดเนาะบัดนี้
อันเนี้ย
นี่ครับ
เราเพิ่นให้กัน12อยู่นี่
อ๋อตัวนี้เพิ่นกำลังให้กันอยู่เนาะนี่ครับเอาตัวนี้เพิ่นก็กำลังให้กันกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นอยู่ที่12เพิ่นน่ะว่า อ๋อโอ้ งามๆดีครับตัวนี้ นะให้ลูกมาตัวงามดีอยู่สีแดงดีแล้วก็เนื้อหนังหนาๆย่นๆเนาะตัวนี้ อันนี้ของผู้ใดครับเนี่ย หรือว่าเพิ่นกำลังต่อกันอยู่เนาะ ครับผม
200,000
2 2 แสน
120,000
120,000เนาะนี่ครับ12มันนะให้เพิ่นต่อรองกันก่อนนะครับเนาะตัวนี้เพิ่นจะค่อยมามึง มามึงฟังทางนี้นำเนี่ยอันนี้ของผู้ใดเนาะครับพ่อ แม่นบ่ ฟังแนวนี้ก็เจ้าของเพิ่นอาจสิบ่อยู่เนาะ ครับอันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ของพ่อสัน
อ๋อของพ่อสันเนาะ
เขาทับเดียวอยู่สองทางนั่น
อ๋อของพ่อสันฟังทางนี้เด้เดี๋ยวมึงทำพ่อสันกันหรือว่าเรากำลังมึงงัวอยู่นี่บ่ <laughs> ประสานครับ อันนี้ราคาจังไดเนี่ยครับเนี่ย
มันว่านั่นเราเรียนสีแดงๆ
เจ้ อ๋อ
55
เอาตัวแม่สาวนี่เด้เห็นไหมพ่อเอาแม่สาวนี่55,000
55,000
บาทเป็นแม่สาวน้อยอยู่เนาะ55,000 บาทนะครับเป็นสาวน้อยอยู่นี่ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับพ่อ
ประมาณ5-6 เดือนนี่แหละ
ประมาณ5 เดือน 6 เดือนไปนี่เนาะครับ5 เดือน 6 เดือนไปนี่แหละครับเนาะ ลองมาเมืองนี่ก็เป็นงัวแม่สาวเนาะสีสันดีๆครับสีดีแข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะตัวนี้55,000 บาทเป็นแม่สาว สำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบงัวสาวน้อยเนาะมื้อนี้ล่ะเลี้ยงก็ถือว่างามดีนะครับเนาะแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่าอีกสักพักนึงก็สิมานะครับเนาะเอามามึงตัวนี้55,000 55,000 บาทนี่ครับหนังหนาๆย่นๆอยู่ก็ตามอายุเพิ่นนะครับเนาะอายุเพิ่นน้อยเพิ่นก็เลยยังบ่ได้ตัวใหญ่ปานใดอีกสักพักนึงก็สิใหญ่สิสูงไปอีกหลายนะครับเนาะตัวนี้ <coughs> อันฟังทางนี้แม่นนำกันบ่พ่อไป
ตัวนี้65
ตัวฟังนี่65ติตัวนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วบ่เนี่ย
8 เดือนแล้วมั้ง
แม่นบ่ครับ8 เดือนหรืออาจจะอายุหลายกว่านั้นแหน่จังไดเนาะ
9 เดือน 10 เดือนก็พอจัก
อาจจะประมาณ เกือบๆขวบแล้วเนาะ นี่ครับอาจจะประมาณเกือบๆขวบนึงละ ราคาอยู่ที่65,000ติ
เออ
ราคาห้องไว้คือ65,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นงัวแม่สาวกันนะครับงัวแม่สาวสีสันดีแล้วก็เรื่องเนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่ามาหนาๆย่นๆนะครับเนาะแล้วก็มึงตรงท้ายเพิ่นเนาะพี่น้องที่มักเนาะมึงท้ายมึงกกหางเพิ่นนำตัวนี้ อันนี้เฮามาจักตัวพ่อบ่นี่นะเนี่ย
ตัวนี้85,000นี่
ตัวฝั่งนี้ราคาอยู่ที่85,000ติ
มันได้6 เดือนกว่าที่เขา7 เดือน
ตัวนี้มาได้6 เดือนกว่าสิเข้า7 เดือนแล้วท้องเป็นท้องที่เท่าใดพ่อบ่เนี่ย
ท้องที่สอง
ท้องที่สองหาใส่พ่อได้ไว้ครับเนี่ย
CY
ใส่พ่อซีไว้เนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดให้นำบ่
มีใบพร้อม
มีนำเนาะเห็นว่ามีใบนำนะครับเนาะตัวนี้ ตัวนี้ถือว่างัวที่โครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็เป็นงัวทางสีออกแดงๆเนาะก็สิเป็นงัวหูกระทบมาอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะเป็นงัวหูกระทบก็สิโดดเด่นเรื่องโครงสร้างเรื่องส่วนสูงเนาะเพิ่นก็สิได้มาจังซี่แล้วก็เอาเนื้อหนังจากรุ่นพ่อเพิ่นมาใส่เนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่85เด้
85
85ตัวนี้
คุยกันได้
65แล้วก็ตัวฟังเมื่อกี้อยู่ที่55เนาะสามารถคุยกันได้ตกลงกันได้เนาะพ่อเนาะสามารถต่อรองได้อีกอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณพ่อบ่เนี่ย
089
089
577
577
36
36
73
73ราคาสามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับบัดนี้ โอ้งัวพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆก็มี อันนี้ก็มีแต่งัวนุ่มน้อยติ อันมื้อนี้มันซื้อไปเนาะครับนี่ตัวงัวนุ่มเนี่ยยังเนาะราคาหลายปานใดเนาะครับตัวนี้ ว่าสิเอา27,500ครับว่าสิเอา27,500เนาะอันนี้เป็นงัวนุ่มงัวผู้ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาเขาไปเลี้ยงไปคุ้นเนาะนี่ครับเอามึง งัวนุ่มน้อย27,500อันนี้ครับเอามาจากตัวครับพ่อเนี่ย เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะอ๋อเพิ่นให้หลายปานใดแล้วเนี่ย อ๋อเพิ่นยังบ่ได้ว่าให้อยู่ก็กำลังมาซ้อมๆมึงอยู่เนาะ ครับผมนี่นะ27,500คือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นฮ้องไว้เนาะเพิ่นก็กำลังมามึงกันอยู่อาจสิกำลังต่อรองกันอยู่เนาะพ่อ พ่อขอบคุณครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายกันก่อนแล้วกันครับ โอ้ ได้ล่ะเอา หลายตัวเพิ่นก็กำลังขนทยอยขนกันรถแล้วนะครับเนาะเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมาหาเลือกซื้อเลือกหากันมึงได้ครับเนาะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดกันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับผมพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มแม่ละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ